มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกกับ Chevrolet Sonic หนึ่งจุดสี่ แอล ที ปี สองพันสิบสาม ประวัติมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง ราคาเงินสดเปิดมาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างใดครับ ไม่มีค่าโอนเลยนะ ซื้อสดสบายๆ ราคานี้เน็ตๆเลยนะครับ โอ้โห ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้อยู่ ผ่อนเบาๆสบายๆนะเพื่อนๆ ใครที่ชอบโซนิกคันนี้เป็นสีดำ rare item เลยนะครับ หายากมากๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอสีขาวสีบรอนซ์นะครับ สีเทานะครับ วันนี้ได้สีดำสวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องแต่งก็หล่อแล้วนะครับ คันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับ ภายในภายนอกนะฮะ สวยจริงนะครับ โอ้โหเนี่ยใสกริบนะครับ ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ ไม่มีอีกแล้วราคานี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆ รีบมาเลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะครับ ใครที่สนใจทักทายกันเข้ามาได้ แอดไลน์หรือว่าโทรมาด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ ส่วนใครกลัวไม่ทันคันนี้รีบจองเอาคิวไว้ก่อนนะครับ โอนมัดจำเพียงแค่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ โอนตรงกับทางบริษัททางห้างร้านเลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ คันนี้สวยๆ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ โซนิก โอ้โห รถที่ดีอีกหนึ่งคันของ Chevrolet ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ราคาสุดว้าว ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับ ด่วนๆเลย